สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีสำหรับ EP ยามบ่ายยามเย็นวันนี้นะครับนะวันนี้มาพบกับนะฮะพระผงสมเด็จนะครับ ซุ้มแก้วนะฮะรูปเหมือนหลวงปู่นะครับ เมื่อจะสร้างปีลึกนะฮะแต่ก็เมื่อ3 ปีที่แล้วตอนหลวงพ่อแบบ กำลังบูมเลยกำลังแบบสุดๆนะครับนะเป็นพระผงนะฮะสมเด็จรุ่นรวยรวยล้านล้านนะครับเป็นของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทออกวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับจัดสร้างเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วครับนะพ.ศ. 64จำนวน 6,000 องค์นะครับนี่ครับจำนวน 6,000 องค์นะพี่นี่สมเด็จซุ้มแก้วครับ นี่ฮะ จะสร้าง 6,000 องค์นะครับนี่ รุ่นรวยรวยล้านล้านนะพี่นี่ชื่อรุ่นนะฮะรวยรวยล้านล้านพี่นะครับ นี่ครับนะปลุกเสกพิธีเดียวกับ โอ้หลายเกจินะพี่นะมีที่นี่นะนี่ฮะ รูปพุทธาภิเษกนะครับพี่เนี่ยน่าจะอ๋อพิธีเดียวกับเจริญพรนี่ที่ผมดูศึกษามันอยู่นะฮะพิธีเดียวจะเจริญพรนะรุ่นแรกเลยนะครับฮะก็วันนี้ก็มาแบ่งปันพี่น้องนะครับปีลึกก็ขอแบ่งปันพี่น้องนะครับองค์ไม่แพงนะฮะน้องขอแบ่งปันพี่น้ององค์แค่550นะครับนะผมขอค่าส่งนิดเดียวนะคือ550 บาทนะครับแต่ถ้าใครรับ2องค์ก็ 1,000 พี่นะครับมันจะลดให้ได้นะครับได้นิดเดียวพี่นะปีลึกอยากเอาแบ่งปันพี่น้องมาบ้างเนาะสำหรับปีลึกนะครับแต่รุ่นนี้จะไม่มีโค้ดเลขนะฮะแต่รู้จัดสร้างเพียง 6,000 องค์นะครับแล้วก็นะฮะผมรับประกันแท้ให้เลยนะครับนะฮะเดี๋ยวเรารับชมรายการที่1เลยฮะผมขอชมแต่ละการคือผมจะส่องให้นะครับและพี่ๆลองเช็คดูว่าเฮ้ยพี่ชอบองค์นี้ไหมองค์นี้ไหมนะฮะเดี๋ยวลองเลือกดูนะครับ ว่าองค์นี้มีตำหนิตรงไหนตำหนิตรงไหนลองเลือกที่ชอบเลือกถูกใจดูครับพี่นะครับ มาองค์ที่1กันเลยนะฮะ องค์ที่1ครับมาเป็นองค์นี้พี่ นี่ฮะ นี่ฮะองค์ที่1นะครับนะพี่ดูให้ชอบดูถูกใจนะ องค์ที่1นะครับ นะฮะพี่ชอบองค์ไหนลองเลือกชมดูครับด้านหลังนี่คมๆแบบนี้เลย ผมต้องส่องดีกว่าให้ดูชัดนี้เลย นี่ นะครับนะองค์ที่1นะครับ ต่อมาองค์ที่2ครับ นี่จมูกนะฮะไปดูนะฮะ นะฮะองค์ที่2นะครับนะให้ดูช้าๆเลยพี่ชาย นะครับองค์ที่2นะฮะ ต่อมาเป็นองค์ที่3นะครับพี่ชาย นี่ฮะองค์ที่3นะฮะ นี่ฮะจะเข้า4 ปีครับรุ่นนี้พี่นี่ครับ สมเด็จซุ้มแก้วรูปเหมือนเนี่ย นี่ฮะรายการที่3นะครับ มีมาแค่10 องค์นะฮะพี่บอกก่อนมีมาแค่10 องค์นะฮะ ต่อมารายการที่4ครับ มีมาแค่10 องค์นะฮะ นี่ฮะ ต่อมาองค์ที่5ครับ ต่อมาเป็นองค์ที่6ครับ เอางี้ว่าพี่ง่ายๆเลยองค์ละ500จบให้ กำไรผมไม่ต้องมากนะฮะ องค์ละ500ผมจบให้เลยนะครับ ได้มาแพงหน่อยพี่นะปิ๊กเก่านะฮะแล้วก็เป็นรูปเหมือนหลวงปู่นี่คือ แพงอ่ะพี่คิดดูอ่ะผมต้องไปหามาให้พี่มีใหญ่คมกิ๊บเลยอยู่ นี่ฮะต่อไปพี่รายการเมื่อกี้นะเมื่อกี้7นี่ฮะนี่8นะฮะ รายการที่8นะฮะ แล้วพี่ดูนะฮะ รูปเหมือนสมเด็จรูปเหมือนนี่ไม่ได้หาง่ายๆนะครับอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบนะฮะ นี่ฮะรายการนี้นะฮะผู้ท้าพิเศษพร้อมเจริญพรด้วย สุดจัดครับพี่นี่ฮะ นี่ฮะรายการที่8นะครับ ดูนะดูให้รอบนะ นี่ฮะ นี่ฮะรายการที่8นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่9ครับ รายการที่9ครับเนี่ย โอ้สวยนะ ผมชอบจังรุ่นนี้ โอ้โหโคตรคลาสสิกเลยพี่ เหมือนมากนะฮะ เป็นพระผงที่สวยมากนะฮะ นี่ฮะรายการที่9นะครับ ส่วนรายการที่10นะฮะ มีรอยตรงนี้นิดนึงนะฮะรายการที่10เนี่ย มีรอยนี้ผมองค์นี้ผมขอเท่าทุน นะผมขอ450ขอคนรับเฮ้ยขอ400ขอคนที่รับได้พี่ ขอเท่าทุนขอองค์คนที่400นะพี่องค์สุดท้ายขอ400ขอคนรับได้แต่ สวยเลยมีแค่ตรงนี้หน่อยเดียว นะฮะ นี่ฮะ องค์นี้ขอ400นะครับนะองค์สุดท้ายองค์ที่10นะฮะ นี่ครับพี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูรอบหนึ่งนะฮะ อันนี้คือองค์ที่1นะครับ นี่องค์ที่1นะพี่ดูนะแคปรูปเลยนะองค์ที่1นะครับ องค์ที่2ครับ องค์ที่3ครับพี่ องค์ที่4นะครับ องค์ที่5ครับ องค์ที่6ครับ องค์ที่8นะครับ องค์ที่9ครับพี่ชาย องค์ที่10ครับ ในองค์ที่9เอาใหม่พี่9นะ องค์ที่10ครับ นี่ฮะ นี่ประมาณนี้พี่10รายการนะฮะ ลองเลือกดูพี่ชอบองค์ไหนพี่ปิดเข้ามาได้เลยนะครับอย่างนี้น้องก็ฝากขอบคุณด้วยพี่สำหรับ EP ยามบ่ายยามเย็นนี้นะครับนะขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะพี่นะขอบคุณอีกครั้งครับ